อย่าพึ่งเด้อยังบ่ถึงคิว
เขาจะบ่ทับมือตีเดียว
เอาเอางานเอาเอางานนี้ก่อน
อิหยังวะไอ้นาง ไปเบิ่งดิเบิ่งไพ่ซิมซีมาดินี่ เบิ่งไพ่ซิมซีมาเลยเด้นี่ นี่
เอ้า พ่อ
ปูมือถึงที่ว่าท่า
ก็โผล่ออกจากห้องจักเที่ยมันก็ได้
ปูมือ
โอ้ เงินมันไหล
ก้อยยิ่งกับพ่อแล้ว
เออ โอ้
โอ้มันเฮ็ดใส่จุดแล้วมันก็ไปติด ผนัง น้อย นี่
เอาปีนมาบัดนี้
เขาเรียก
จริงๆน่าสิเฮ็ดหลังหมู่
เว้ยมันสิจืมนาให้มาแม่
เที่ยเขา
เพิ่มือท่องนี่สิเจิมให้
เห็นบ่ มาถึงทางมันแล้ว
มีท่าหนาอะไรมันบ่นี่
<laughs> ล้างออกบ่ล่ะ
ออกว่าก็แล้วแต่เขาตัวเนาะ
พ่อพ่อ เฝ้าที่ ครับ
เห็นบ่เงินต้องไปเฮ็ดเหนียวนี่มัน
ถ้าหนาหลายมันบ่ติด มันโพดมันบ่ ถ้าบางๆ
เรื่องนี้วะ เด็ก
อ๋อ
เออขึ้นก็บ่เห็นลูกอ่ะ บ้านหาบ้าน ไปก็บ่เห็นเจ้า คนกับพ่อผมดอก
โอ้ ถือไว้สูงมือ
เดี๋ยวไปตักน้ำใส่ถังมาอีพอล้างมือเนี่ย
โค้งโค้งเลย
กลับบ้านเรา
บาง
เมื่อวาน กลับบ้านเรา อานี่คือบ้าน กินกับเปลือก บ้านเรา ที่ไทยอาจจะกลับบ้าน ก็เด็ด ก็เด็ดพ่อก็ซื้อไว้ซื้อไว้ตอนนี้พ่อซื้อไว้สองสองไร่
แห้งแล้วบ่ล่ะ
อย่างนี้ได้
รับโลด